สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ไม่สนใจในการที่จะยืมตัวคาริมเบนเซม่าอดีตศูนย์หน้าของเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมแล้วนะครับ ในตลาดหน้าหนาวนี้ กรณีมีรายงานข่าวว่าเรดเดวิลครับเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอในการขอยืมตัวคาริมเบนเซม่าอดีตนักเตะศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสของอัลอิติฮัดเข้าสู่ทีม หลังจากที่พวกเขาหนีผลงานการจบสกอร์ไม่ดีครับ เกมล่าสุดก็เสมอกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ สอง ได้ประตูจากราสมุสฮอยลุนและก็มาคัสรัชฟอร์ดนะครับ โดยทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นที่จะต้องดึงนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าเข้าสู่ทีม เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของทางด้านราสมุสฮอยลุนและก็เป็นการกระตุ้นนักเตะที่เหลือภายในทีม เพื่อที่ว่าจะทำผลงานได้ดีเพิ่มมากขึ้น คาริมเบนเซม่ามีปัญหาอย่างหนักครับกับการย้ายไปเล่นให้กับอัลอิติฮัดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ลงสนามไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมในทุกการแข่งขัน ยิงไป สิบห้า ประตู แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีความสุขครับ ต้องการที่อยากจะกลับมาเล่นในยุโรปอีกครั้งหนึ่ง ทอสปอร์ตครับรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะไม่มีการยื่นข้อเสนอในการขอยืมตัวคาริมเบนเซม่าแต่อย่างใดทั้งสิ้นในเดือนมกราคมนี้ แต่ว่าเป็นทางด้านเชลซีต่างหากนะครับที่มีโอกาสในการที่จะดึงคาริมเบนเซม่าหรือไม่ก็โรเบโต เฟมิโนครับคนใดคนหนึ่งเข้าไปช่วยทีมแม่ทางด้านเชลซีเนี่ยนะดึงโรเบโต เฟมิโนอดีตศูนย์หน้าของลิเวอร์พูล จริงๆแล้วคาริมเบนเซม่านี่ก็เคยมีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนนะครับตอนที่เขายังอยู่กับทางด้านโอลิมปิกลียงตอนนั้นนี่มีทั้งแมนยูแล้วก็ทางด้านเรอัลมาดริดได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านโอลิมปิกลียงครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคาริมเบนเซม่าตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริด อดีตประธานสโมสรของโอลิมปิกลียงนี่ได้ออกมาเปิดเผยเองนะครับว่าคาริมเบนเซม่าย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยราคาที่น้อยกว่าที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เสนอมาครับแต่ว่าตัวเขายังคงยืนกรานนะครับว่าต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดก็เลยจบกับการไปเป็นตำนานของมาดริดแทนครับแมนยูตอนนั้นก็เลยพลาดครับในการที่จะได้ตัวคาริมเบนเซม่า ฟลอเรนติโน เปเรสครับประธานสโมสรของเรอัลมาดริดได้ออกมาส่งสัญญาณเพราะว่าเรอัลมาดริดนี่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคว้าตัว mbappe ซึ่งตอนนี้นี่ก็หนักไปทางลิเวอร์พูลแล้วนะครับเรื่องของทางด้าน mbappe ในเวลานี้ครับ ก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดนี่เป็นตัวเต็งมาตลอดในการที่จะได้ตัว mbappe แถมมีรายงานข่าวนะครับบอกว่ามีการตกลงเจรจากันล่วงหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับฝั่งของ mbappe บอกว่ายังไม่ได้มีการสรุปข้อตกลงอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ มีรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลครับต้องการอยากจะได้ mbappe มากๆครับพวกเขานี่มีความหวังนะครับว่าจะสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดได้ในกรณีที่ว่า mbappe ต้องการอยากจะย้ายออกจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งค่าเหนื่อยที่ทางด้านลิเวอร์พูลเตรียมจะให้กับ mbappe นี่น่าจะอยู่ระดับ เจ็ดแสน ปอนด์ครับเพราะว่า mbappe นี่อยากจะได้ค่าเหนื่อยราวๆ เจ็ดแสน ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ ฟลอเรนติโน เปเรสนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่เรอัลมาดริดเอาชนะ barcelona ไปได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพมาครองได้ดีเขาบอกว่ามันไม่ใช่วันที่จะต้องมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ mbappe เราจะต้องแสดงความยินดีกับนักเตะที่พวกเรามีอยู่ไม่ใช่กับนักเตะที่อยู่ในทีมของคนอื่น พวกเราได้เห็นมาแล้วว่าในสองเกมนี้พวกเราสามารถจะยิงได้ถึงเก้าลูกโดยไม่มีเขาก็คือไม่มีทางด้าน mbappe อ้าวก็ถ้าพูดอย่างนี้นี่ก็เรียกว่า mbappe จะมาหรือไม่มาฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว mbappe นี่ก็ลงเล่นให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไปแล้วทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า เกมนะครับแล้วก็ยิงไปแล้วทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด ประตู เอลนาซิองนานะครับสื่อในสเปนนี่ออกมาระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟครับสนใจที่จะ ดึงตัววินิซิอุสจูเนียร์นักเตะที่เพิ่งจะทำแฮตทริกให้กับเรอัลมาดริดนี่ไปทำงานร่วมกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับโดยมีรายข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมจะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่า สองร้อย ล้านยูโรให้กับเรอัลมาดริดครับก็ราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ครับ เซอร์จิมแรดคลิฟนี่ก็เข้าไปชมเกมการแข่งขันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ สอง นะครับผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับเรื่องของการเทคโอเวอร์เขาบอกว่าน่าจะเป็นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับไม่ใช่เทคโอเวอร์ครับ เข้ามาถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันคงต้องใช้ระยะเวลาอีก สามถึงสี่ สัปดาห์น่าจะเป็นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้ถ้าหากทางด้านเซอร์จิมนี่เข้ามาถือครองหุ้นสโมสรแมนยูเข้ามาจัดการเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างได้เมื่อไหร่เป็นทางการเมื่อไหร่นี่เขาก็เตรียมนะครับที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับเรอัลมาดริดก็คงจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ครับสองร้อยล้านยูโรซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยกลายมาเป็นนักเตะที่มีราคาค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะครับต่อจากทางด้านเนย์มาร์ถ้าหากทางด้านเรอัลมาดริดยอมรับข้อเสนอแต่ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่ายังไงทางด้านเรอัลมาดริดก็ไม่มีทางครับที่จะขายวินิซิอุสจูเนียร์ออกจากทีมครับ แกรี่เนวิลนะครับออกบอกว่าแม้แต่จูดเบลลิงแฮมครับถ้าหากย้ายไปเล่นให้กับแมนยูก็อาจจะล้มเหลวก็ได้ครับ จูดเบลลิงแฮมนี่ต้องบอกนะครับว่ากำลังประสบความสำเร็จมากๆกับการลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดก่อนหน้านั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับกับการเล่นให้กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แกรี่เนวิลนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนั้นนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการอยากจะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมนะนะครับแต่ว่าสุดสรุปสุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วปรากฏว่าเขาทำผลงานได้ดีมากๆโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามารถจะดึงตัวทางด้านจูดเบลลิงแฮมไปจากเบอร์มิงแฮมนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ฉลาด และตอนนี้เขาก็กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดคนหนึ่งของโลก แล้วก็เป็นนักเตะชาวอังกฤษที่มีทักษะความสามารถยอดเยี่ยมมากๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คือมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมไม่รู้บางทีเขาอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ดี แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะ กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กับแมนยู วัฒนธรรมของแมนยูในเวลานี้ สิ่งแวดล้อมของแมนยูในเวลานี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก่อนหน้านี้ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมก็จะแนะนำนะว่าคุณจะเสียใจแน่นอน ถ้าหากคุณไม่เลือกที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนยู แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะพูดสิ่งนั้นได้อีกแล้ว ต้องบอกว่าทางด้านจูดเบลลิงแฮมนี่แม้ตัดสินใจถูกจริงๆนะครับ ที่เลือกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วตอนนี้ก็อยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดถ้าตอนนี้อยู่กับแมนยูนี่ก็รู้เหมือนกันนะครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง หลายๆคนที่ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากยุคของทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแทบจะหานักเตะที่ประสบความสำเร็จนี่ไม่เจอเลยครับ barcelona ให้โอกาสชาบี้ไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับ ถึงแม้ว่าล่าสุดจะแพ้ให้กับทางด้านเรอัลมาดริดไปแบบยับเยินครับ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ตามรายงานข่าวนะครับ ระบุว่าสโมสร barcelona นี่ยังคงให้ความเชื่อใจครับอยากจะให้ทางด้านชาบี้นี่เป็นผู้จัดการทีมต่อไป รอไปจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาลครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการตัดสินอนาคตของเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า barcelona นี่ยังคงมีลุ้นนะครับ ทั้งในลาลีก้า ในศึกโคปาเดเลรวมถึงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ชาบี้ยังคงมีสัญญาอยู่กับทางด้าน barcelona ไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คุมทีมไปถึง สองพันยี่สิบห้า และมีออปชั่นที่จะขยายได้อีก หนึ่ง ปี นี่ก็ยืนยันมาจากทางด้านลาปาต้าเลยนะครับ บอกว่าลาปาต้านี่ยังคงเชื่อมั่นในอดีตนักเตะมิดฟิลด์คนนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกผิดหวังบ้างกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นครับ กับการลงเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย ทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่า สามสิบ ล้านปอนด์ในการที่จะดึงตัวทางด้านชาวโกเมสครับ นักเตะมิดฟิลด์ของวูฟแฮมตันเข้าสู่ทีม แองช์และก็สเปอร์นะครับ เรียกว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวนี่ต้องบอกว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างจะเร็วมากๆครับ หลังจากที่ไปเอาทางด้านติโมแวกเนอร์มานะครับ แล้วก็ไปเอาทางด้านดรากูซินกองหลังมาอีกหนึ่งคนครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็เตรียมที่จะดึงมิดฟิลด์อีกสักหนึ่งคนเข้าสู่ทีมคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ต้องการอยากจะได้แต่ดูเหมือนว่าคงจะยากครับเชลซีนี่คงจะยังไม่พร้อมจะขายทางด้านคอนเนอร์กาลาเกอร์ออกจากทีมในเวลานี้ พวกเขาก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายครับมาเอาทางด้านโกเมสครับนักเตะของวูฟแฮมตันซึ่งมีราคาค่าตัวที่ถูกกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีรายงานข่าวจากทีมทอล์กนะครับว่าอาร์เซนอลนี่ก็เตรียมที่จะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวซันติโกกิมิเนสนะครับนักเตะศูนย์หน้าที่หลายๆสโมสรต้องการอยากจะได้ตัวครับศูนย์หน้าของทางด้านเฟเยนูร์ด โดยทางด้านเดอะกันเนอร์นี่ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอยู่แล้วนะครับ มีข่าวว่าต้องการอยากจะได้ทางด้านดูซานวราโฮวิชนะครับ มีข่าวกับทางด้านอีวานโตนี่นะครับ แต่ว่าล่าสุดดีดูเหมือนว่าซานติโกกิมาเนสจะมีความเป็นไปได้มากกว่า เนื่องจากว่าราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะย้ายทีมได้ในเดือนมกราคมนี้เลยครับ European Golden Shoe นะครับ ล่าสุดนี่จนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ อัปเดตล่าสุดนี่ อันดับหนึ่งครับยังคงเป็นแฮร์รี่เคนครับศูนย์หน้าของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกยิงไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูครับ อันดับสองครับเป็นทางด้านคิเลียน mbappe ครับตอนนี้กดไปแล้ว สิบแปด ลูก เท่ากันกับทางด้านเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับศูนย์หน้าของอินเตอร์มิลานครับ ตามมาด้วยทางด้านกิราซี่นะครับศูนย์หน้าของทางด้านสตุ๊ตการ์ดแต่ซึ่งก็มีโอกาสจะย้ายทีมเช่นเดียวกันนะครับในเดือนมกราคมนี้ยิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูครับและอันดับที่ห้าครับแหมมีอาการบาดเจ็บยาวนานครับแต่ว่าก็ยังคงอยู่อันดับที่ห้าครับสำหรับทางเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งก็ในช่วงปลายเดือนนี้ครับ สิบสี่ ลูกเท่ากันกับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ